วิถีชีวิตผู้คนมากมายครับในทะเลสาบ พัทลุงหรือว่าทะเลน้อยครับก็มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไปต่างคนก็ต่างหาต่างคนก็ต่างได้ แต่วิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่ในทะเลน้อยนั้นก็บอกได้ว่ามันมีกฎเกณฑ์และข้อบังคับที่ผูกมัดให้ผู้คนต้องหาตามกติกาอยู่ แต่พื้นที่ที่ผมอยู่นี้ก็คือปากลอครับที่จะมุ่งหน้าสู่ทะเลสาบสงขลาซึ่งด้านล่างนั้นก็จะเป็นน้ำก่อย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถือว่าอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งในพื้นที่ของทะเลสาบทั้งสองแห่งที่เชื่อมต่อกันครับ ปลาหัวมุ้ง กะว่าจะพาเพื่อนลงมากินปลากระพงสักหน่อย แต่ดันต้องมากินปลาหัวมุ้ง แต่ไม่เป็นไรกินได้เหมือนกัน
ที่เป็นปลาปลา
สองน้ำ
สองน้ำเหมือนกันปลาในทะเลสาบ ทะเลนอกก็มี ไอ้เนี่ย แต่ว่า
คือคือ
ในทะเลสาบมันค่อนข้างจะอยู่เยอะ
เราทำอาชีพอย่างนี้เราทำประมงอย่างนี้ ไม่มีข้อจำกัดเรื่องกฎหมายเรื่องประมง
ไม่มี
ไม่มีเลยหาได้ตลอดทั้งปีเลย
ครับ
น้ำดงน้ำแดงไม่สน
ไม่สน
เออก็ดีนะ คือ คือข้อกฎหมายมันก็มีแต่ข้อกฎหมายที่เราออกไปสู่ข้างนอกหรือว่าพื้นที่สาธารณะนั่นเขาก็มีกฎหมายคุ้มครอง สัตว์น้ำหรือว่าสัตว์ป่าอยู่แต่ถ้าเราทำอาชีพอย่างเงี้ย มันก็มีกฎหมายที่จะคุ้มครองเราด้วยกฎหมายคุ้มครองเราก็คือยังไง คุ้มครองให้เราขายของหรือว่าขายปลาได้ราคานั่นแหละ ทำอะไรปลากระป๋อง
อ่าเนื้อทำปลาป่อง
อ๋อโรงงานที่อยู่สงขลาเนี่ย
ใช่ ไม่นี่มันไอ้นี่มาจากในในประมง เขาตัดเอาเนื้อเนื้อไปทำ ทำแป้งแดง คนละเรื่องเดียวกัน มันเป็นสาธารณะ เดี๋ยวพาไป
ครับ เมื่อเราปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ที่ไม่ใช่ชาวประมงแบบ ที่จะหาเช้ากินค่ำเนี่ย
อันนี้เรา
มันก็ที่จะพาเราไปสู่อนาคตที่ดีได้
อันนี้เราเราหาแบบ สองปีต่อครั้ง
มันมันก็คือการปรับเปลี่ยนนั่นแหละถ้าเราจะไปหาแบบเดิมๆมันจะหาได้ไหมล่ะเมื่อในยุคเปลี่ยนไปอ่ะ
แต่ตอนนี้ปลาปลาพวกปลาพวกในท้องทะเลก็มันคงน้อยลงเพราะว่าเรือมัน
โอ้ยมันคือจริงๆคือ
น้อยลงฮะมันเลยกลายเป็นปลาเลี้ยงเยอะตอนเนี้ย
ไอ้เลี้ยงอ่ะผมว่าดีมันคือการปรับเปลี่ยนไงถ้าเราไม่ยอมปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเราไปหาแบบเดิมๆแล้วบอกว่าโอ้ยธรรมชาติไม่มีแล้วไม่มีแล้วเนี่ย รับรองได้เลยว่า คือนอนรอวันตาย
แต่ทุกวันนี้
พร้อมกับธรรมชาตินั่นแหละ
ปลาในตามเนี่ยมันมัน
ไม่แต่ว่าเลี้ยงปลา
มันก็น้อยลงทุกวันนี้
มันเยอะ
น้อยลง
อืม
ปลาบางตัวมันแทบจะหายไปสับสูญไปเลยอ่ะสูญมันกลายเป็นสูญพันธุ์ไป
ฮะ
ทุกอย่าง
ไปเพื่อน
ไป
ไปขึ้นเรือ
ด้านโน้น
เนื้อหัวเลยครับเนื้อหัวได้สองคน นู่นนั่งบนไม้คนนึงอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละคือการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตที่
เลี้ยงปลาเนี่ยนะ
เรา เดินทางมาตั้งแต่ ต้นน้ำมาจนถึงท้ายน้ำที่เป็นทะเลสาบสงขลาเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าวิถีวัฒนธรรมหรือการดำรงชีวิตที่พร้อมที่จะขยับเขยื้อนพร้อมที่จะเคลื่อนตัวเองไปสู่ข้างหน้าเนี่ย
หัวหัวหัวพัดลม
มันทำให้เรา ได้รู้ว่า โลกเนี้ยถ้าไม่เปลี่ยน ไปตามโลกถ้าไม่หมุนไปตามโลกถ้าใช้ชีวิตแบบเดิมๆนะ หรือว่าเอาชีวิต แบบ ค่านิยม ที่ว่าตรงนู้นดีตรงนี้ดีไปทำตามกันนะ มันก็อันตรายอีกแบบหนึ่งนะแต่ถ้าเราทำแล้วเนี่ย มันได้ประโยชน์หรือว่าทำให้เราก้าวหน้าเนี่ยผมว่าทำเพื่อ กีตาก้าพี่
เหยื่อใช่ไหม จำนวนปลาเหลือ
แต่ในกระชังหนึ่งเนี่ยถ้ายกขึ้นมานี่ก็มูลค่าก็เป็นแสนอะ ล้อมพื้นที่ตัวเองไว้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่า ทำกระชังปลาไว้แล้วเนี่ยจะไม่ล้อมก็ต้องล้อมกันที่ปลาแบบมัน คือช่วงน้ำขึ้นมาปลามันกระโดดสูงนะ เวลาปลากระโดดมันก็โดดฟึบออกไปเลยอะไรเงี้ย มันก็วิ
นี่ผมล้อมปลาหัวโม่งไว้อะ
ฮะ
หัวโม่ง
หัวโมง
ที่มันแทงเจ็บๆอ่ะ
อ่า
เนี่ยผมล้อมไว้รอบ
อ๋อ
ผมลงอวนไว้แล้วไงล้อมอวนไหม
คือเราต้องกันไว้ไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่ เป็นรายได้พิเศษ
เออ ฮะ
รายได้พิเศษไง
เออ
เรามาหว่านเหยื่ออะไรเนี่ยถ้าปลามันมีอยู่เลยเนี่ยมันตกใจมันวิ่งติดติดอวน
ออกมาก็มา อ๋อ
รายได้พิเศษ แต่ว่านั่นมันมันขาด
ทริปนี้ คุณอาจจะเห็นผมไม่ได้ทำอะไรเยอะนะเพราะว่าผมพยายามที่จะมาเรียนรู้เพื่อการปรับเปลี่ยนชีวิต หรือ วัฒนธรรมที่มันยังคงอยู่ก็ให้มันคงอยู่ไปแต่สิ่งที่มันปรับเปลี่ยนธรรมชาติที่มันปรับเปลี่ยนไปนั่นนะ เราต้อง เปลี่ยนไปตามธรรมชาติไม่ใช่ว่าเราจะไปใช้วิถีชีวิตแบบเดิมๆหาแบบเดิมๆไล่ล่าแบบเดิมๆมันก็คงไม่ใช่
มันไม่มีแล้ว
ที่จะทำให้เรายั่งยืนได้แต่สิ่งที่เราจะทำให้เรายั่งยืนได้นั้นน่ะมันก็ต้องทำแบบพี่เปิดนี่แหละ ที่ผมบินรอบเกาะยอบินผ่าน ทะเลสาบมาเนี่ย ก็ได้เห็นวิถีชีวิตที่หลากหลายแหละ ไม่ใช่ว่ามันเป็น การใช้ชีวิตแบบเดิมๆแต่ถ้าเราใช้ชีวิตแบบเดิมๆจริงอยู่ว่ามันก็อยู่ได้ แต่ถามว่าจะให้ปรับเปลี่ยนชีวิตแบบนี้มันปรับเปลี่ยนได้ไหม บางคนก็บอกมันต้องมีเงินทุน ต้องมีเงินทุนเยอะไหม
พอใช้ได้
พอใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมเอาเริ่มต้นเล็กๆกระชังเดียวก่อน
กระชังเดียวประมาณห้าหมื่น
กระชังเดียวห้าหมื่น ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ซื้อได้ไหม
ซื้อได้
เออห้าหมื่นทำได้ไหม
ได้
เออแล้วห้าหมื่นนี่ขายได้เท่าไหร่
ถ้าถ้าราคาอยู่ ประมาณร้อยเจ็ดนี่ขายได้แสน
เออห้าหมื่นขายได้แสน
อ่าประมาณ
มันคุ้มกับการลงทุนไหมล่ะ
ไม่ใช่แต่ว่าเวลาเวลา
โอ้ย
เวลาประมาณสัก ปีครึ่ง
อ่า
ถามว่า
ดีกว่าฝากเงินธนาคารไหม
ดีกว่าเยอะ
น่ามา <laughs> มาเถอะ ถ้าใครอยากมาเห็นวิถีชีวิตหรือว่าอยากมาเรียนรู้หรือว่านักศึกษาอยากมาทำวิทยานิพนธ์ ไม่ต้องไปอ่านในตำราให้มาเรียนรู้แล้วมาสัมผัสจริง ชีวิตคนเราเนี่ยถ้าไม่ออกมาเรียนรู้ไม่เปิดประตูหัวใจไม่เปิดประตูชีวิต ที่จะยอมรับสิ่งอื่นสิ่งใดที่มันไม่ใช่ตัวเรานะ มันก็ไม่มีทางที่จะเรียนรู้ได้ สิ่งที่เราจะเรียนรู้ได้แล้วก็หาประสบการณ์ได้คือออกมาสัมผัสแบบนี้ คุณก็จะได้เห็นว่า ชีวิตมันยังมีอะไรอีกเยอะ ที่จะให้เราได้เรียนรู้ เดี๋ยว
นี่อาหารเสริม
เดี๋ยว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 พี่เปิดพาไปดูอาหารเสริมไม่ใช่ว่าเลี้ยงปลาในกระชังเนี่ยเราจะเพาะเลี้ยงปลาในกระชังนะรอบๆพื้นที่เราเราก็สามารถทำอย่างอื่นได้ด้วย
พี่เขางงเลย
ไม่น่าไม่น่าจะเยอะ
นี่คือผลพลอยได้ของคนที่ฉลาดที่จะ ทำมาหากินหรือว่าพร้อมที่จะ ยอมรับทุกสภาพหรือว่า
ใช่
ฉลาดที่จะทำไม่ใช่ว่าเราจะทำเฉพาะด้านเดียวอย่างพี่เปิดเนี่ย ถ้าบอกว่าวางเฉพาะ ไอ้ทุ่นลอยหรือว่าไอ้วางเฉพาะกระชังเนี่ย จะบอกว่าอยู่ไม่ได้หรอก แต่สิ่งที่เราจะอยู่ได้หากินไปรายวันเนี่ยก็คืออย่างเงี้ย ก็หากินแบบธรรมชาติด้วยแล้วก็หากินแบบเลี้ยงด้วย
ไอ้นู่นมันใช้เวลาไอ้นี่เราหากินเป็นวันๆไม่ได้
ผสมเพราะว่าเมือกมันมันจะมีคาวตรงเมือก มีปลากดตัวหนึ่งลูกกดตัวหนึ่ง
เห็นไหมว่าวิถีชีวิตการหาปลาหรือว่าวิถีชีวิตที่อยู่รอบทะเลสาบสงขลาน่ะมันมีอีกเยอะถ้าคุณมาเรียนรู้น่ะไม่มีทางจบสิ้นไปเถอะเพื่อน ไปแล้วมาบอกกันด้วย
ตากี่เส้นไหนบ้าง
ออกมาเที่ยวเลยนะ
อ่า